ปล่อยปลานี่
ปล่อยอาหารปลาครับ
นกเจ้าคอกไปออก นกเจ้าขาวมันกำลังสิมาล่อกินปลา ก่อนเมษา
ตากล้องสิ
มา ย่างมา ย่างมา ย่างมา
ลูกว่าไปนำเลย
พ่อสิจับไว้อยู่ เออ อยู่นี่นี่ล่ะ นี่ พ่อสิปล่อย นี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง เห็นบ่
ปวกนี่บ่พ่อ
ครับ เบิ่งเด้อ บัดนี้สิมากินเด้อ
ใส่ล่ะ คือบ่เห็นมันมาสวบ
โอ้ย มาเรื่องนี้ก็ย่านคือกันนะเว้ย ปลาซิวมาแล้ว จับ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  เมื่อย ถ้าเบิ่งบาดมันสิมากิน กินก็มาโลดนะ มาแล้ว บุญ บุญรถแล่นรถแล่นก็มาแล้ว นะ บ่แมบ บ่แมบล่ะ ที่ใต้น้ำ ที่ใต้อาหารน่ะ บุญก็มาแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ละเห็นตัวมันบ่ เห็นมันบ่ละเห็นตัวมันบ่ นั่น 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 จับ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 ละบาด นั่น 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 จับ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 ละบาดเนี่ย ปลาซิวก็มี ปลาขาวก็มี ปลานิลก็มี ปลาอีสบก็มี ปลาตองก็มี ปลากรดก็มี นี่ก็คู่ปลาอยู่นี่ เขายังไม่ปล่อยไว้
บ่มีแต่สลาม
สลามก็พุ่นแล้ว สลามบุกพุ่นติ คนละ 10 บาทพุ่นติ
โอ้ย อันนั้นมันเครื่องดื่มชูกำลังสลามบ่
<laughs> เป็นไปทั่วตัว เจ็บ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  ไปหนี มันย่าน
ไปครับ มันย่าน มันบ่กินดอกถ้าคนอยู่นั่น มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ